โอ้ยพวกเรานี่ตัวอะไรอะมาจัดการกันเร็วจุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กฮิว
ทำไมพวกเธอใจร้ายกันจังเลยอะฮะทำไมทำแบบนี้เนี่ยทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะเนี่ยคุณตำรวจอยู่ไหนก็ไม่รู้อะฮะ
เอ้ยนี่พวกเราแก๊งสีชมพูต้องจัดการเจ้าพวกนี้ซะตัวอะไรก็ไม่รู้แปลกประหลาดชะมัดเลย
ปุ๊กปิ๊กฉันหิวขนมอะ
แต่ฉันขี้เกียจเดินอ่ะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราไปซื้อขนมเอาจักรยานไปดีไหมอะ
โอ้ยก็บอกว่าขี้เกียจเดิน
ก็ไม่ได้เดินนี่นะก็เอาจักรยานไปไงล่ะปุ๊กปิ๊ก
โอ้ยหัวหมอชะมัดเลยอุ้มไปไม่ได้ไง
มาเร็วๆเข้าเธอหน้าก็ฉันอุ้มนายไปไงเดี๋ยวฉันขี่เองโอเคปะล่ะ
เราขี่ได้เหรอ
ได้สิทำไมจะไม่ได้มานี่เร็วเข้าปุ๊กปิ๊ก
เออไป
<laughs> เห็นไหมแค่นี้ก็ได้แล้วว่าแต่นายเอาตังมาเปล่าอ่ะ
ฉันเป็นแมวฉันมีตังค์ที่ไหนเรา
เอาไม่ได้เอาตังมาก็อดกินนะนะ
เอาก็เอาตังค์พี่ฝนนะซื้อให้ดิ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ
<laughs> ตัวอะไรเขาไม่รู้แกล้งมันเร็วแกล้งมันเร็ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ไอ้นั่นมันเจ้าแก๊งสีชมพูที่เคยจัดการเจ้าโบ้ตอนนั้นนี่นา
แก๊งสีชมพูงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วพวกนั้นทำอะไรกันอยู่นะ
พวกนั้นน่ะชอบแกล้งสัตว์เล็กสัตว์น้อยอ่ะ
ชอบแกล้งสัตว์งั้นเหรออุ้ยอย่างนี้ไม่ได้การแล้วฉันจะต้องเข้าไปช่วยซะหน่อยเจ๊ทำอะไรเหรอมีอะไรหรือเปล่า
นี่ดูเจ้าตัวนี้ดิตัวอะไรก็ไม่รู้
ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณตำรวจช่วยด้วยเอาเธอมาพอดีเลยเธอเป็นตำรวจใช่หรือเปล่าใช่เจ๊มีอะไรงั้นเหรอแล้วนี่เขาทำอะไรกันน่ะ คือว่าฉันห้ามก็ไม่ฟังเลยเนี่ยเขาแกล้งกันอยู่อ่ะจิก็ไม่รู้ว่าเขาแกล้งอะไรอ่ะนะแต่ว่าเขาแกล้งแบบนี้ไม่ดีเลยอะเธอทำไงดีละทีนี้ช่วยหยุดหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้ มัน โอ้ยสนุกสนุกเฮ้ยสนุกจังเลย
เอ้ยนี่มันตัวอะไรพวกเราจัดการเลยดีกว่าแกล้งซะหน่อยอะดึกดึกเดยอะดึกดึกเดย
นี่นี่ นี่นี่เจ้าหนูเจ้าหนูดูฉันนี่ดู
ใครก็ได้ช่วยด้วยฮะช่วยด้วยฮะ
มานี่มากระโดดเล่นกับฉันนี่มาเดี๋ยวฉันจะชูดไปไกลๆ <laughs>
ไม่เอาใจร้ายคนใจร้าย เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฉันห้ามตั้งนานสองนานนะเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่มีใครมาช่วยสักทีหนึ่งอ่ะ
โอ้ ยุ่งอะไรด้วยเนี่ยเจ๊เสื้อเหลืองเดี๋ยวก็โดนอีกคนหนึ่งหรอก
นี่จะแจ้งตำรวจเนี่ยตำรวจมาแล้วเห็นเปล่าตำรวจเนี่ย
ตุงรวจไหนอ่ะ
ก็ฉันนี่ไงเป็นตำรวจอ่ะ
เฮ้ยตำรวจอะไรจะหน้าตาแบบนี้ดูแล้วหน้าตาไม่น่าเป็นตำรวจเลยเฮ้ย
ไม่เชื่องั้นเหรอบอกว่าฉันเป็นตำรวจไงถ้านายไม่หยุดแล้วก็ฉันจะจับเข้าติด ติดห้องขังนะจะบอกไว้ให้
ติดแล้วเป็นไงห้องขังเดี๋ยวฉันก็แกะออกก็ได้ดีนะ
เห็นไหมเห็นไหมฉันบอกแล้วฉันว่าเธอไปตามเพื่อนเธอมาด้วยดีกว่าจะได้มาช่วยกันเข้าใจหรือเปล่าอะเหรอ
โอ้ยตามมาเลยตามมาให้หมดทั้งกรมเลยนะ
เอางี้ดีกว่าปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเราไปตามพี่เอกกันดีกว่าเฮ้ยทำไมใจร้ายกันแบบนี้ก็ไม่รู้นะเนี่ย
แก๊งนี้เขาเป็นงี้แหละอันธพาล
อันธพาลเหรอ
ใช่แล้ว
อย่างนี้ต้องบอกเจ๊กับหัวหน้าให้จัดการซะหน่อยแต่ตอนนี้เราออกเวรแล้วอะทำไงดีอะปุ๊กปิ๊ก
ออกเวรแล้วก็ไปช่วยเขาได้ไม่ใช่หรอ
ช่วยได้แน่นะเดี๋ยวไปหาพี่เอกก่อนดีกว่า พี่เอก พี่เอกอยู่บ้านนะเปล่าเนี่ย
วันนี้ไม่อยู่หรือเปล่าเนี่ยโบ
บ้าพี่เอกอยู่ไหนอะ
บู
อยู่ไหน
อยู่ในห้องอ่ะ
อยู่ในห้องเหรอ
บู
พี่เอก ตามฉันมาเร็วเข้าโบ้เร็วๆพี่เอก
ฮะ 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 อะไรเดี๋ยวฮะ
ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
ได้ยิน
เมื่อกี้พี่ฝนจะไปซื้อขนมที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเจอพวกแก๊งสีชมพูอ่ะปุ๊กปิ๊กบอกอ่ะ
แก๊งสีชมพู
ใช่แก๊งสีชมพูอ่ะเขาแกล้งใครอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเจ้าพวกนี้เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ใช่เร็วเข้าต้องรีบไปตอนนี้เจ๊เขาแย่แล้วอ่ะ
อ้าวตกลงเขาแกล้งเจ๊เหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้แกล้งเจ๊
อ้าว
มีใครก็ไม่รู้อ่ะมีปีกด้วยอ่ะพี่ฝนก็ไม่มั่นใจว่าเขาเป็นคนหรือเปล่าอ่ะนะ
เอาซะอย่างนั้นนะ
มาเร็วๆเข้าป่านนี้โดนแกล้งแย่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกไปช่วยจัดการให้เองครั้งที่แล้วพวกนี้ยังไม่เข็ดอีกหรือไงนะเนี่ยฮะ
เอาจัดการไปแล้วเหรอครั้งที่แล้วอ่ะลืมแล้วเนี่ย
ครั้งที่แล้วพี่เอกไปช่วยโบกับบูบี้มาไง
เออใช่ แล้วเข้านั่นไงพี่เอก
ไหนอะ
น่ะตรงนั้นน่ะเห็นยัง
เป๊ะเลยชุดเดิม
ชุดเดิมเลยเหรอ
หมายถึงคนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนชุดแค่นั้นเอง
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจัดการให้เองนะ
ล่อเล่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 
เฮ้ย เดี๋ยวนะฉันว่านายนี่มันคุ้นชอบกล
เฮ้ยพี่เอกเขาบอกว่าพี่คุ้นๆน่ะ
ก็ต้องแหงอยู่แล้วแหละครั้งที่แล้วนี่จัดการไปแล้วทีนึงไง
จริงเหรอเฮ้ยแต่พี่ฝนคราวนี้ขอจัดการเองได้เปล่าอ่ะ
จริงดิ นะจะเอาจริงเหรอ
เอาจริงเอาจริงเลยเนี่ยนี่เธอต้องจัดการให้ได้นะไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการเองนี่นะ
อ๋อ พี่ฝน เดี๋ยว
นี่นี่นี่นะนี่นะนี่นะ
โอ้โหมันโดนหน้าพี่เอกด้วย
นี่นะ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 
เอ้ย เฮ้ย ดู
บอกไว้ให้หยุดบอกให้หยุดไง
ผู้หญิงคนนี้ดิอะไรกันเนี่ย
นี่นะหมัดแมวพิฆาต
มั่วไปหมดแล้ว
จุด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 
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันโดนอยู่ตอนนี้เฮ้ยพวกนายมาช่วยฉันทีโอ้
เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อย
นั่นไง
เป็นไงบอกแล้วไม่เชื่อว่าให้หยุดก่อน
โอ้โห นี่ฟ้อนเล็บใส่ซะเต็มที่เลย
<laughs> เจ๋งปะล่ะ
ว่าแต่ว่าเราจะทำไงกับพวกนี้ดีอะ
ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวแจ้งให้เจ๊เขาจับเอาก็แล้วกัน
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอะพี่ฝน
ไม่รู้อ่ะเป็นเบบีหรือเปล่าอ่ะ
เบบีเหรอ
หน้าตาน่ารักเชียวมัดเลยแต่มีเขี้ยวด้วยอ่ะ
ไม่ใช่แล้วมั้ง
เฮ้ยดูเหมือนว่าเขามีอะไรจะบอกเราอ่ะ คือว่าขอบคุณมากเลยนะคะแต่มีเรื่องให้ช่วยอีกนิดนึงอะค่ะ
มีเรื่องอะไรล่ะจ๊ะหนูน้อย
คือว่าฝาแฝดของหนูอะค่ะเขาติดอยู่อะค่ะติดอยู่
ฮะมีฝาแฝดด้วยแล้วติดอยู่ตรงไหนล่ะครับ
เดี๋ยวตามหนูมานะคะเดี๋ยวหนูจะบอกเส้นทางให้คือว่าเขาติดอยู่ไม่ไกลอะค่ะตามมานะคะตามมา
เอาไปเร็วพี่ฝนติดอยู่ในอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราขับรถไปกันดีกว่าเอาพี่เอกแล้วเบบีขึ้นไปอยู่ข้างบนทำไมอะ
เออ เขาเป็น navigator มั้งต้องขึ้นไปนำทางด้านบน
เดี๋ยวโอ้โหดูท่าทางแล้วนะน่าจะไม่ใช่คนแถวนี้อะ
ไม่ใช่คนแถวนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ตั้งแต่มีปีกแล้ว
เดี๋ยวจริงเหรอเฮ้ยเขาจะพาเราไปที่ไหนอ่ะ
เออ เดี๋ยวนะเขาชี้ไปทางนู้นพี่ฝน
ทางนู้นค่ะทางนู้นเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ
เลี้ยวซ้ายเหรอนี่มันขวาไม่ใช่เหรอที่หนูชี้น่ะ
เดี๋ยว เลี้ยวขวาตกลงเลี้ยวขวาใช่เปล่านี่ค่ะซ้ายตรงนี้ค่ะซ้ายซ้ายซ้ายค่ะ
อ๋อ นี่เลี้ยวขวาตรงนั้นเราต้องนึกเองใช่ไหม
เดี๋ยวนะเนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะตรงนี้เลยตรงเนี้ยค่ะ
อ้าวนี่มันโบสถ์ที่ฉันว่าจะมาขอลอล่าแต่งงานนี่นะ
ขอลอล่าแต่งงานที่โบสถ์เนี่ยเหรอปุ๊กปิ๊ก
<laughs> เขินเขินเขิน
เดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวค่อยทำเรื่องนั้นปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันคุยกับเบบีนี่ก่อน มีอะไรให้ช่วยอีกเหรอคะ คือว่าเดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในเป็นเพื่อนหนูหน่อยนะคะ
เข้าไปเป็นเพื่อนหนูเหรอก็เข้าไปสิเกิดอะไรขึ้นข้างในเหรอเนี่ย
เอา คือว่าพอดีว่าข้างในเนี้ยค่ะหนูเข้าไปเองไม่ได้อะค่ะพอดีว่าเพื่อนหนูอะค่ะฝาแฝดหนูติดอยู่ข้างในอะค่ะ
ตกลงเพื่อนหรือฝาแฝดไง
ฝาแฝดค่ะฝาแฝด
ฝาแฝดติดอยู่ข้างในด้วย
อะฮะนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว
อ๋อเฮ้ยอ๋อเฮ้ยช่วยด้วยโอ้
เดี๋ยวก่อน
ใครมาเนี่ย ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
มาแล้วมาแล้วเราพาพี่มาช่วยแล้วนะใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆ
เนื้อช่วยฉันออกไปก่อนเร็วดิหนักชะมัดเลยอยู่มาวันหนึ่งแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วไปทำอะไรตรงนั้นน่ะโอ้โหแสดงว่าต้องมากินของในโบสถ์หรือเปล่าเนี่ย
ใจที่ไหนละฉันบินผ่านไงแล้วฉันก็ล่วงลงมาเลยอ่ะ
ล่วงลงมางั้นเหรออ๋อเชื่อก็เชื่องั้นไม่เป็นไรช่วยออกมาได้แล้วโอ้โหเมื่อกี้โดนจานไก่ทับอ่ะพี่เอก
เออเขาจะมีวันขอบคุณพระเจ้าแล้วมั้งแล้วนี่บินผ่านไปท่าไหนไปอยู่ใต้จานไก่ได้เนี่ย
แปลกๆใช่ไหมเลยเอาไม่เป็นไรเราช่วยออกมาแล้วก็แล้วกันนะเดี๋ยวถามหน่อยดีกว่าเป็นใครมาจากไหนเหรอจ๊ะ
อ๋อพวกหนูมาจากโลกปีศาจจะเรียกหนูก็ไม่ได้ที่เห็นอยู่นี่ก็800กว่าปีเข้าไปแล้ว
ฉันมาจากโลกปีศาจแล้วก็เดินมาเที่ยวแถวเนี้ยแล้วก็เจอพวกใจร้ายตรงนั้นน่ะ
ก็เธอน่ะดิไม่บินตามฉันจะได้ตกมาด้วยกันเนี่ย
ก็เธอบินลงมาทำไมอ่ะฉันก็กลัวผ่านมาฉันก็เจ็บแล้วเนี่ย
อ๋อนั่นแหละตกลงไปเลยโดนไก่ทับอ่ะ
คือว่าพวกเรามีของขวัญจะให้ด้วยนะสำหรับคนดีที่ช่วยพวกเราอะนะ
อ๋อหมายถึงอันเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ฉันให้เขาไปเลยก็แล้วกันนะเธอ
ให้เขาไปดี
อะไรกันเนี่ย พี่เอกพวกปิ๊กทำไมเขาพูดจาแปลกๆชะมัดเลยอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กก็ไม่รู้อ่ะพี่ฝน
งั้นเอาเป็นว่าฉันให้เธอไปแล้วพวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนก็แล้วกันได้หรือเปล่าอ่ะ
ก็ต้องได้ดิฉันจะต้องรีบไปทำภารกิจอันใหญ่หลวง
ภารกิจอันใหญ่หลวงอะไรเหรอจ๊ะ
นี่ลืมไปแล้วว่าไงอ่ะเราต้องไปเก็บลูกอมกันนะด่วนด่วนด่วนไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรออ๋องั้นก็โชคดีก็แล้วกันนะนี่ฉันลาฉันด้วยเชรอด้วยบอกให้รอด้วยเมื่อกี้ก็ไม่ยอมให้บินตามมาเนี่ยเห็นไหมทิ้งกันอีกแล้วอ่ะ
ฉันบินไหวที่ไหนเราฉันโดนทับมา
คู่นี้เขาแปลกๆดีนะพี่เอก
วิ่งหลุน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 ไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวก่อนสรุปว่าเมื่อกี้เขาเป็นปีศาจเหรอ
เออน่าจะใช่นะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เขาให้อะไรมาไม่รู้อ่ะ
โอ้606 เมตร
น่าจะเป็นแผนที่ GPS อะไรบางอย่างนะ
จะไปจริงเหรอ
ไปดิไปเร็วเข้าโบขึ้นรถมา
บู
แผนที่ GPS อันนี้ จะว่าไปก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กว่าเดี๋ยวก็มีเรื่องอีกเหมือนเดิม
มีเรื่องอะไรปุ๊กปิ๊กเมื่อกี้เราช่วยนะ
มีวันไหนไม่มีเรื่องมั้งเนี่ย
มันไม่มีเรื่องหรอกนะเดี๋ยวขับรถตามมาดีกว่านี่ทางนี้เลี้ยวขวา น่าจะใกล้ถึงแล้วเรามั้งเดี๋ยวฉันเร่งสปีดไปเลยก็แล้วกันเหยียบไปเลยนะพี่เอกนะ
รู้สึกเหมือนจะอยู่หลังโรงเรียนนะเนี่ย
อยู่หลังโรงเรียนเหรอ
หลังโรงเรียนเรานี่แหละ
ใช่เดี๋ยวเลี้ยวทางไหนเนี่ยGPS เขาบอกให้เราเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เบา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 โอ้
เฮ้ย เห็นแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะอันนั้นไงแครอท
เฮ้ยนั่นไงใช่แครอทที่ไหนอ่ะ
โอ้ไม่รู้พี่เอกเห็นส้มๆนึกว่าแครอท
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันฟักทอง
โอ้นี่มันฟักทองแจ็คนี่นะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอก นี่บ้านนี่นะ
โอ้โห jack-o'-lantern เต็มไปหมดเลยพี่ฝน
โอ้บ้านหลังใหญ่ชะมัดเลยนะเนี่ย
แล้วเขาให้บ้านเราเหรอ
โอ้แสดงว่าเราทำความดีเขาก็เลยให้บ้านใหม่เรามา
มันจะอย่างนั้นเลยเหรอพี่ฝน
ไม่รู้สิงั้นเดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าโอ้โหตรงนี้มันมีอะไรอะอะไรอะ
อันนี้มันเป็น jack-o'-lantern นะทำไมมันลอยได้อะ
ไม่รู้เหมือนกันให้ดูเหมือนว่าจะมีทางขึ้นไปข้างบนด้วยนะ
พี่เอกว่าเป็นกับดักหรือเปล่าเนี่ย
กับดักเหรอพี่ฝนว่าไม่ใช่หรอกเราทำความดีจะมีกับดักมาหลอกเราได้ไงอะ
มันสวยเกินไป
สวยมากเลยอะเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในดีกว่า
โหบ้านไม้อย่างสวยเลยอะ
โอ้บ้านสีส้มด้วยอะ
โอ้โห บ้านไม้สักข้างล่างปูหินอ่อนด้วย
โอ้ยอย่างแพงอย่างแรงของมีราคา
โอ้มีราคาทุกชิ้นเนี่ย
โอ้ยดูสิโอ้พี่เอกมาดูอะไรนี่เร็ว
โอ้นี่เดินลื่นหัวจะแตกเลย
ห้องน้ำอย่างหรู
โอ
โอ้ยเดี๋ยว้ข้างล่างมีอะไรอ่ะข้างล่างอ่ะนั่นน่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
โอ้สระว่ายน้ำ
ไม่ใช่สระว่ายน้ำอาจจะเป็นแค่แบบบ่อน้ำเอาไว้แช่เล่นอะไรแค่นี้หรือเปล่า
โอ้ดีชะมัดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดีกว่า
โหเงาสะท้อนถึงข้างบนเลยพี่ฝน
โว้นี่ห้องอะไร
ฮะ
ห้องอัดเหรอ
เหมือนจะเป็นห้องอัดนะแต่แปลกๆชะมัดเลย
เหมือนไลฟ์สดเลยเดี๋ยวไป้ต่อข้างบนโอ้โหมีห้องนอนด้วยนะเนี่ย
โอ อันนี้ห้องนอนเหรอ
โอ้ห้องนอนแบบห้องนอนเล็กๆแล้วก็มีอีกอ่ะ
มีอีกนั่นอะไรอ่ะ
เปียโน
เปียโนกำลังจะถามอยู่เลยว่าอะไรลืม
อ๋อ เปียนสโน
เปียนสโน
แล้วก็อันนี้โอ้โหมีห้องนอนหลายห้องเชียวมาเลยมี4ห้องด้วยกันนะเนี่ย
โอ้นี่เราไม่รู้จะไปนอนห้องไหนเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวแยกกันนอนเลยคืนนี้4คนพอดีเดี๋ยว
ห้องละคนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เมื่อกี้พี่ฝนสงสัยตรงเนี้ยเดี๋ยวขอไปดูหน่อยดีกว่า
อ๋อตรงแจ็คแลนเทิร์นเนี่ยเหรอ
ใช่เฮ้ยมันเป็นที่กระโดดอ่ะ
ระวังหล่น
ฮึบ โอ้ สูงสูงฮึบโอ
เออแล้วจะกระโดดขึ้นมาทำไมอ่ะ
้ ก็น่าสงสัยนี่นะเดี๋ยวขอดูหน่อยฮึบ
ระวังนะ
หาชึบชึบ ถึงแล้ว
เฮ้ยถึงแล้วอ้าว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่ไงอันใหญ่ๆข้างบนน่ะแจ็คแลนเทิร์นข้างบนอันใหญ่
เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
ๆไหนอ่ะ
นี่ไงเจอแล้วนี่ อยู่นี่เฮ้ยเงิน
เงินอยู่ในแจ็คแลนเทิร์นเนี่ยนะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยดีนะเนี่ยที่พวกเราทำความดีเขาให้ผลตอบแทนดีชะมัดเลยอ่ะ
แปลกแค่ครั้งนี้ได้ดีเฉยแบบงงๆ
<laughs>